Ma kita ikuti kepada tiga minit bersama dengan Ayakan Pendin. Hari ini ni tajuk apa dia nak sapa kepada di kakak penonton. Tidak melewatkan masa. Mari kita pakai lagi ikuti bersama. Ah, hari ini kita akan berbicara tentang perkara yang terkait dengan แน่นอนว่าเมื่อเกิดอุทกภัยนะครับบ้านเรือนจมน้ําเสียหายนะครับหรือสถานประกอบการรวมถึงอาคารคลังสินค้าสินค้าทรัพย์สินต,ต่างๆรวมถึงรถยนต์นะครับได้รับความเสียหายจากภัยน้ําท่วมประกันภัยเนี่ยครับก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เข้ามาเยียวยานะครับให้กับผู้ประสบภัยแต่ถ้าว่า จะได้รับความคุ้มครองมากน้อยเพียงใดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทของกรมธรรม์ประกันภัยนั้นด้วยนะครับแต่ทีนี้นะครับกรมธรรม์ประกันภัยแม้ว่าจะใช้ชื่ออย่างอื่นไม่ใช่ชื่อที่ตรงกับเหตุอุทกภยัยหรือภัยน้ําท่วมกว็าตามก็อาจจะได้รับนะครับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยเช่นเดียวกันประกันอัคคีภัยสําหรับที่อยู่อาศัยให้ความคุ้มครองทั้งหมด4ภัยนะครับมีภัยน้ําท่วมมีภัยลูกเห็บพายยุแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ ให้ความคุ้มครองทุกภัยรวมกัน20,000บาทนะครับต่อปีนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยอาจจะซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับแบบประหยัดก็คือ,อรายย่อยนะครับคุ้มครองรวมแล้วไม่เกิน10,000บาทนะครับแต่อาจจะมีข้อยกเว้นนะครับสำหรับประกันอัคคีภัยสําหรับผู้ประกอบธุรกิจนะครับโดยพื้นฐานเลยเนี่ยไม่คุ้มครองภัยน้าท่วมแต่ถ้าว่าถ้าหากมีการซื้อ ภัยน้าท่วมเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกันประกันความเสี่ยงภัยในทรัพย์สินให้ความคุ้มครองทุกภัยรวมถึงภัยน้ําท่วมนะครับให้ความคุ้มครองตามมูลค่าความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกินจํานวนที่ระบุเอาไว้ในประกันภัยนะครับทีนี้ความเสียหายเนี่ยนะครับตามความเสียหายที่แท้จริงรวมถึงการที่จะซ่อมแทมหรือเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับแต่ไม่เกินจํานวนที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับประเภทหนึ่งให้ความคุ้มครองภัยน้ําท่วมตามความเสียหายที่แท้จริงส่วนประกันภัยประเภท2นะครับหรือประเภท3บวกพวกนี้เนี่ยโดยหลักแล้วจะไม่คุ้มครองภัยน้ําท่วมแต่ถ้าว่าถ้าหากมีการซื้อประกันภัยเพิ่มเติม,ตมก็สามารถที่จะได้รับความคุ้มครอง ไม่เกินจํานวนที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยกรณีแกล้งเอาทรัพย์สินจมน้ําเช่นรถติดไฟแนนซ์ผลไม่ไหวนะครับแล้วเอาทรัพย์สินจมน้ําเพื่อหวังที่จะเคลมประกันภัยหรือในกรณีที่นะครับน้ำไม่ท่วมรถนะครับสามารถที่จะเลี่ยงเส้นทางอื่นได้แต่จงใจที่จะขับรถลุยน้ําไปทําให้เกิดความเสียหายอันนี้นะครับเขาเรียกว่าไม่นําพาต่อความเสียหายนะครับอาจจะเข้าข่ายในลักษณะที่ ผู้เรากันภัยทุจริตนะครับอาจจะเป็นเงื่อนไขที่จะให้บริษัทประกันภัยใช้ปฏิเสธความรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัยได้นะครับหากเป็นการแกล้งทําให้เกิดความเสียหายเพื่อที่จะรับประโยชน์ตามประกันภัยนะครับก็อาจจะมีความผิดฐานช่อโกงประกันวินาศภ,ภัยได้อีกด้วยตามมาตรา347แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับจำคุก ไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน10,000แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเมื่อเกิดอุทกภัยนะครับข้อควรที่จะต้องปฏิบัติก็คือว่าเราต้องตรวจสอบว่าประกันภัยที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นประกันภัยประเภทใดและถ้าหากถูกน้ำท่วมเสียหายนะครับสามารถที่จะโทรไปสอบถามสำนักง,งานคอปพสายด่วนนะครับ1 1 8 6นนะครับสองนะครับไม่ควรที่จะรีบซ่อมหรือย้ายทรัพย์สินจนกว่าจะเก็บหลักฐาน หรือตรวจสอบความเสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ 3. บันทึกภาพถ่ายหลักฐานรวบรวมความเสียหายให้แล้วเสร็จนะครับ 4. จดรายละเอียดเหตุการณ์วันเวลาสถานที่และสถานที่เกิดเหตุต่างๆนะครับ 5. ป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม 6. ติดต่อแจ้งเหตุกับบริษัทประกันภัยโดยเร็วที่สุดนะครับต้องการปรึกษากับพนักงานอยาการสามารถโทรติดต่อสายด่วน1157